ดร.ทันกวินครับได้เดินทางไปที่สน.บางรักเวลา แปดโมงของวันนี้ โดยได้มีการแจ้งความในส่วนของความอาญานะครับเหตุเกิดจาก ช่องสามรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับในในการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสดสี่สิบสาม ของทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลคุณแบงค์ศุภณัฏฐ์มีนชัยนันท์ครับ โดยได้บอกว่าผู้ประกาศข่าวเนี่ยได้ให้ข่าวว่าต้นโพสต์ดังกล่าวมาจากทางผู้แจ้งนั่นก็คือดร.ทันนะครับโดยภายหลังเนี่ยผู้แจ้งได้มีการลบโพสต์ไปแต่ว่ามีบุคคลเนี่ยแคปไว้ได้ทันแล้วมารีทวิต ข้อความอีกครั้งหนึ่ง จึงได้แจ้งไปว่าไม่เคยได้โพสต์ภาพหรือโพสต์แล้วลบภาพดังกล่าวที่ปรากฏแต่อย่างใดนะครับการกระทำดังกล่าวที่ผู้แจ้งมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อสน.บางรักเนี่ยทำให้ดร.ทันเนี่ยเสียหายครับแล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอย่างไรก็ตามครับต้องติดตามในหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ไปยื่นต่อปปช.เรื่องของการสอบจริยธรรมนะครับสสของทางพรรคก้าวไกลในเรื่องของทหาร